สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ สสส เปิดตัวแคมเปญองค์ลงเมื่ออยู่หน้าจอ สาม องค์เปิดจิต องค์เจ้าแม่ ช่างแซะ องค์เจ้าพ่อสีสัว องค์โลภะ ชวนเยาวชนรู้เท่าทันสื่อ สู้ภัยออนไลน์ค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมกับมูลนิธิส่งเสริมสื่อเด็กและเยาวชนหรือ สสย โคแฟกประเทศไทย มูลนิธิอินเทอร์เน็ตร่วมพัฒนาไทย สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนหรือ สสดย และคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดงานรณรงค์สัปดาห์การรู้เท่าทันสื่อ สารสนเทศและดิจิทัล Media Information and Digital Literacy เอ็ม ไอ ดี แอล หรือ เอ็ม ไอ ดี แอล Week สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่สอง ภายใต้แนวคิดร่วมสร้างโลกออนไลน์ที่ดีกว่า เพื่อเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้เท่าทันสื่อและสร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัลให้กับเยาวชนไทย ณ ห้องประชุมดร.เทียมโชควัฒนา คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางยานีรัตน์บริรักษ์ ผู้อำนวยการสำนักสร้างเสริมระบบสื่อและสุขภาวะทางปัญญา สสส ได้กล่าวว่า ปัจจุบันเยาวชนไทยอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ใช้อินเทอร์เน็ตสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยกว่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกกดดันจากโซเชียลมีเดีย และ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระบุว่ากระทบต่อสุขภาพจิต สะท้อนความจำเป็นในการสร้างความเข้าใจและการใช้สื่ออย่างมีสติและรับผิดชอบต่อสังคม ภายในงานมีการเปิดตัวสื่อรณรงค์องค์ลงเมื่ออยู่หน้าจอ ถ่ายทอดพฤติกรรมเสี่ยงบนโลกออนไลน์ สาม รูปแบบ หนึ่ง องค์เจ้าแม่ช่างแซะ วิจารณ์คนอื่นโดยขาดสติ สอง องค์เจ้าพ่อสีสัว แชร์ข่าวปลอมไม่ตรวจสอบ สาม องค์โลภะ ใช้สื่อโดยขาดวิจารณญาณ จนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ และนางสาวเข็มพรวิรุณราพันธ์ ผู้จัดการมูลนิธิส่งเสริมสื่อเด็กและเยาวชนหรือ สสย ได้กล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้สอดคล้องกับทีมระดับโลกของ ยูเนสโก Mind Over เอ ไอ เอ็ม ไอ แอล in Digital Spaces เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนใช้สื่ออย่างมีสติ และอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม ด้านรองศาสตราจารย์ ดรอลงกรณ์ปริวุฒิพงศ์ รองคณบดีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้กล่าวว่า ในยุค เอ ไอ สติและการตรวจสอบคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด มนุษย์ควรใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรม ให้เทคโนโลยีเป็นเพื่อนร่วมคิด ไม่ใช่ผู้ชี้นำความคิด การผสานระหว่างความคิดของมนุษย์กับความสามารถของ เอ ไอ จะช่วยสร้างโลกดิจิทัลที่ฉลาดและมีมนุษยธรรม
วันนี้ก็เป็นการจัดงานรณรงค์สัปดาห์เท่าทันสื่อสารสนเทศและดิจิทัล สองพันยี่สิบห้า นะคะ ภายใต้แนวคิดร่วมสร้างโลกออนไลน์ที่ดีกว่าค่ะ วันนี้ก็จะมีเวทีเสวนานะคะในเรื่องของสเตสตินะคะ องค์ลงองค์อะไรลงคุณนะคะ พร้อมกับเปิดตัวสื่อรณรงค์สามคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ซึ่งก็ตีแผ่ภัยออนไลน์ที่มาพร้อมกับโลกดิจิทัลหรือโลกออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น องค์เจ้าแม่ช่างแซะนะคะ ซึ่งก็พูดถึงเรื่องของการใช้ถ้อยคำสื่อสารรุนแรงบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นองค์โลภะก็คือเป็นเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์ที่เราผู้ใช้สื่อเนี่ยอาจจะมีความโลภแล้วก็ไม่เท่าทันสติของตัวเองนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นองค์ซีซัวนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการ รับข้อมูลที่เป็นข้อมูลลวงหรือว่า fake news นะคะ แล้วก็แชร์ส่งต่อหรือว่าเชื่อข้อมูลเหล่านั้นนะคะ สามภัยออนไลน์เนี่ยก็ตีแผ่ลงมาในแง่ของการเป็นองค์ที่เราขาดสติเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับมีองค์มาลงเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเราจากภัยออนไลน์ก็คือการมีสติในการใช้สื่อออนไลน์ เพื่อที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากทั้ง เอ ไอ ทั้งสื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์และเป็นไปเพื่อสุขภาวะรอบรอบด้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของเสวนา มีทั้งคลิปสื่อสาร แล้วก็มีแบบทดสอบว่าองค์อะไรลงคุณนะคะ ก็เข้าไป เข้าไปทำแบบทดสอบได้ที่เว็บไซต์ Healthy Media Hub นะคะ แล้วก็อาจจะพิมพ์คำว่าองค์อะไรลงคุณเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยให้พวกเราเนี่ยได้ทำแบบทดสอบเทสว่า เอ๊ะ เราใช้สื่อออนไลน์ได้อย่างมีสุขภาวะ แล้วก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ แล้วก็มีความสร้างสรรค์มากน้อยแค่ไหนค่ะสสและภาคีเครือข่ายเราพยายามที่จะทำสองเรื่องควบคู่กันไป เรื่องแรกที่สำคัญก็คือการพัฒนาศักยภาพของผู้คนโดยเฉพาะ เด็กรุ่นใหม่ที่เรียกว่าเป็นเด็ก Gen Z นี่แหละค่ะ ที่เขาอยู่ในโลกดิจิทัลตั้งแต่เกิด เรียกว่าเป็น native Digital Native นะคะ ก็พยายามพัฒนาศักยภาพของเขาให้เท่าทันรอบรู้ในด้านของการใช้สื่อนะคะ มีความคิดวิเคราะห์ แล้วก็สามารถที่จะเป็นนักสื่อสารสุขภาวะ เพื่อที่จะนำเอาองค์ความรู้ในด้านของการเท่าทันสื่อในเรื่องของสุขภาพเรื่องของสังคมเนี่ยที่เป็นประโยชน์เนี่ยได้สื่อสารส่งต่อไปบนโลกออนไลน์ ในขณะเดียวกันก็ทำควบคู่ไปก็คือการจัดปัจจัยแวดล้อมหรือสภาพแวดล้อมที่จะทำให้การใช้สื่อออนไลน์เนี่ยเป็นไปเพื่อสุขภาวะไม่ว่าจะเป็นการสร้างเครือข่ายภาคีนะคะ การสร้างนักสื่อสารสุขภาวะที่อยู่ในระบบ นิเวศสื่อนะคะ รวมถึงการพยายามที่จะไปผลักดันกฎหมายนโยบายที่จะคุ้มครองเด็กเด็กๆเนี่ยค่ะจากภัยออนไลน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภัยคุกคามทางเพศที่เข้ามาพร้อมกับสื่อดิจิทัลค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานยังจัดเวทีเสวนาสเตสติรู้ทันองค์ในใจ โดยนักวิชาการ สาม ท่านจากแวดวงนิเทศศาสตร์และสื่อศึกษา เพื่อสะท้อนผลกระทบจากการขาดสติบนโลกดิจิทัล และเสนอแนวทางพัฒนาทักษะรู้เท่าทันสื่ออย่างสร้างสรรค์ และมีเมตตาในสังคมออนไลน์ ภายหลังจากการเสวนาได้เชิญชวนผู้เข้าร่วมฟังบรรยายทำแบบทดสอบ องค์อะไรลงคุณ ผ่านเว็บไซต์ Healthy Media Hub เพื่อประเมินพฤติกรรมการใช้สื่อออนไลน์ของตนเองอีกด้วย